สามีเป็นมะเร็งที่ตับค่ะ ต้องตัดตับตัดม้ามออกอยู่กับแม่เขาที่ลพบุรี ส่วนลูกก็ผ่าสมองกะโหลกผุ ขาอ่อนล้าไม่มีแรงเดิน เราก็ต้องดูแลลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่กับครอบครัวก็มีความสุขดี แต่พอสิ้นเดือนก็เงินไม่พอใช้ เราหาเงินเลี้ยงครอบครัวคนเดียวด้วยค่ะ
เราก็ต้องสู้เพื่อลูกอะค่ะ
ช่วงโควิดด้วยแล้วก็โดนเลิกจ้าง ก็ต้องมาขายของ ทุนเราก็ไม่ค่อยมี ไม่มีเงินก้อนค่ะ ก็คือขายไปซื้อไป
บางสิ่งบางอย่างมันก็ท้ออ่ะ ใครไม่เป็นเราก็ไม่เข้าใจ บางทีมันก็มีความกดดันหลายๆอย่างเหมือนกัน
ค่าน้ำค่าไฟ ทุกอย่างในบ้านก็คือคนเดียว อยากมีโอกาสเท่าคนอื่น มันไม่ยากเกินพยายาม
มันก็ง่ายกว่าที่คิด เราก็เรียนรู้แล้วก็ใช้มัน
มีแอปนี้เราก็มีเวลามากขึ้นทำให้เราขายของได้
มีรายได้เพิ่ม
ก็สบายขึ้นมาอีกนิดนึง
ไม่ได้หวังรวยค่ะ มีงานทำขายของได้ นั่นคือโอกาสที่จะเท่ากับคนอื่น
เพราะโอกาสเป็นของทุกคน ทำงานประจำหรือกำลังศึกษาอยู่ก็ทำได้ ไม่ต้องซื้อสินค้าก่อน ไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง ไม่ต้องส่งสินค้า ไม่ต้องทำการตลาดเอง ไม่เสียค่าสมัคร ไม่ต้องเดินทางไปอบรม ทำงานได้ทุกที่ทั่วโลกผ่านออนไลน์ ถอนเงินรายได้เมื่อไหร่ก็ได้ Carebill Express Application Carebill อยู่เคียงข้างคนไทยมากว่า 40 ปี